สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ท่งฮัยท่งนาคือเก่าครับ กับ กระบะสวยๆเด็กวัดครับมื้อนี้สิพามาเบิ่ง สูบน้ำครับ มีภารกิจมาสูบน้ำครับ นี่ครับ การสูบน้ำ หลายคนก็จะเปิดหม้อน้ำไว้ครับ แต่ว่าผมบ่เปิดครับ เพราะว่า หม้อน้ำมันบ่มีตัว ปั๊มน้ำคือรถกระบะครับ มันต้องปิดไว้ครับให้น้ำมันหมุนเวียน คันเปิดไว้ มันสิ ส่งผลต่อเคียงครับในโดนๆครับ ไฟภาคหน้า กับปิดไว้ดีกว่าครับดีกว่าเปิดไว้ เดี๋ยวพามาเบิ่งปลาครับ ว่ามันสิมีแขบ่จักโตบ่ สาน้อยๆครับมารับจ้างคือเก่าล่ะพี่น้อง สาส่ำนี้ก็ อยู่ ค่าจ้างมาสูบก็สามร้อยครับ นี่ครับ บกแล้วครับใกล้บกแล้ว เดี๋ยวสิพามาเบิ่งแขใหญ่ครับ หวานมีตัวละโลอู้ อู้ อู้ โอ้หลายครับหลายครับคุณน่ะ ไปแล้ว เออคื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 อจังสิ คือแล้วคือแล้ว นี่แหละสิ่งที่ต้องการ เดี๋ยวไหลมันลงไปก่อนครับมันจะโดดหนี ต้องไม่ยืนขวางทางมันไว้ครับ นี่ครับเบ้ย เฮ้ยมาอีกแล้ว โอ้ ว่าโลกกลัวอยู่ ไงครับไงครับตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บุ้ยนี่ครับ กันปลาปลาตัวใหญ่ มันต้องหัวกับตัวนี่ซ้ำกันครับ มันจังสิถือว่าปลา ปลามี เนื้อมันสิยุ่ยแซ่บครับ เนื้อบ่แข็งครับ นี่ครับโตกับหัวต้องพอดีกัน มอง มองหัว กับตัวหมองท้องมันนี่ เลยไปหันหน่อยก็เป็นหยังครับว่าแต่ มองพวกช่วงท้องมันนี่มันอ้วนทอกันกับหัวครับ ปลาคอนี่มันเปลี่ยนสีได้เด้ครับ คือกับปลอมนี่หลายพี่น้อง หลายคนบ่สังเกตอาจสิบ่ฮู้ เปลี่ยนสีตามตามน้ำครับปรับสภาพ ปลาดุกก็คือกันครับปลาเข็งก็คือกันครับ บ่เปลี่ยนตั้งแต่ปลากระเดิดครับกับปลาขาวครับ นอกนั้นเปลี่ยนสีเบิด มีโอ้หลายตัวอยู่ต้น เออ โอ้คือคือคือ ลังหน่วยบ่เห็นโดดทั้งสี่เด่น ตัวนั้น ลงไปนี่วังโลกลัววะ มาหากินปลากระเดิดด้วยเนาะว่าบ่
ปลาเขามาปล่อยไว้ก่อน
ฮะ
ปลาเขามาปล่อยไว้
เอามันก็อยู่
ที่ไปสาย ตันไว้ย่างดีปานนี่
มึงมาปล่อยช่วงไหน
ช่วงเขากำลังสอดแหล้ว
โอ้ ซื้อเอามาปล่อยนี่นะ
มาปล่อยนี่มีตัวสมุนตัวมาปล่อยไว้
คือใหญ่ไว้แต่ว่า
โอ้ยปลามันได้กินปลาปลาหน่อยมันข้าวเดียวเด้อปลาสองเดือนเนาะ ช่วงเขากำลังสอดกับเดือนหนึ่งพอดี เกี่ยว
โอ้ใหญ่หลายตัวอยู่นั่น มันมีอีกวะนี่
นี่
มึงเอามาปล่อยประมาณจักโล
สองโล
สองโล สองโลจักตัว
ถุงละหกตัว
ถุงละหกตัว กันมีหน่อยก็นั่นแสดงว่าหนี
ก็หนีผมมันแก้ว มันบูมบน หัวดังปุ๊บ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 
โอ้ปลาดุกไต่กันไว้แล้ว
ยังว่าหน่อยหน่อยแต่เขียวเนาะยังว่าเนาะ ยังเอามาหล่อน้ำล่ะว่ามัน
นี่ครับ
มันมีหมูมันกับมา
อืม
ยังว่าคันหน่วยใหญ่นี่มีหลายกว่านี้ ปลาน่ะ ปลาดุกหลายเด้ปลาดุก หยาบหยาบอยู่ฟังทาง เดินลองแรกลองแรก
มันบ่ทันบกซื่อ
คือซ้ำหัวเข่าเด้
น้ำเริ่มขึ้นคอยแล้ว
ปลาดุกกำลังขึ้นมาเนาะว่า
มันสิมีไม้ไปหัวบัวบ่นี่
บ่ บ่ข้างไห
ฮะ
แต่ว่าข้างไห เขามีหวังยังไงว่าปลาแดกมาเทตั้งแต่ปีแรก ลงไหลงเลยว่าสั่นว่าบ่เอาหอดบ่เทหอดล่างออกดีๆว่าโยนไหลงไหหนึ่งเลยไหม
เอา
สองไหเลยอยู่ในไตดิน บัดนี้ดินมันจมลงทาง อันนี้ลง
ไม่สอนอยู่ว่าด่ามันหยัง <laughs> บ้านแตกเลยเหรอ เอาไม่หอดยางรถต้น เดี๋ยวเบิ่งฟังพุ่นครับ โอ้ สร้างน้อยๆมีปลาหลายกว่าสร้างใหญ่ครับ หัวตะพอนี่ก็ปลาคอใหญ่โดดครับ นอกนั้นสร้างใหญ่ๆโครงการก็ บ่เห็นครับปีนี้เพราะว่าน้ำมันมาช้าครับ เอาหมุนหมุนหมุนลงไปสู่เอ้ย บู๊ย สร้างมีสอนหอยขึ้นหลายดอก น้ำปีนี้ก็ มาได้ประมาณ มันมาหลาครับ มาสองเดือนสามเดือน แต่ว่ามาก็ มาหลายครับสุดยอด ล้นคูก็มีครับ ปลามันก็เลย ใหญ่ช้าครับ น้ำมันมาบ่ มันมาผิดฤดูครับ สร้างน้อยๆมีปลาหลายกว่าสร้างใหญ่ครับ เพราะว่า เจ้าของสร้างมันรู้จัก ล่อปลาครับ มันเอาเนื้องัวเนื้อ ไก่มาใส่ครับ ปลาได้กินมันก็มา โอ้หนาวเด้อพี่น้องลมวือวือพู้นน่ะ ปลาสูตรใหม่ครับเบิ่งครับนี่ อื้อ เอากันติดลมเดี๋ยวรถไถดึงขึ้นดอก ฮะ หนีแล้วหนีแล้ว อืม
อะไรตัวอะไรย่างเดียวเว้ย
โอ้เสิร์ฟถึงทีเลยบ่เดิน
แก่เราสองความนี่ เอาดีแล้วปลาดุกกินน้ำพร้อมหมดแล้ว
<laughs>
เอาหูไปตาเดี๋ยวเปิดแบบ
บ่มีแล้วนั่นนี่ไม่
นี่บอกเพื่อเปิดได้มากเนาะ
แขวดีดอกแขวแขวกัดเอานั่น พุ่นน่ะอ้อมีสองสำนักพุ่นต้น
เออมีหอดตาไม่หอดเกีย
<laughs>
เอาตาเปิดดิก็
แน่ ตาบ่ได้มา ตาอยู่เรือน
ไล่รถวัว ทั่วโลกนะเว้ย
เห็นมันปุ๊บก็มุดปุ๊บลงไปหา
โอ้ยบ่ได้มา
ทั่วโลกนะเว้ย
อีไล่ไปตัวเด้อ
อะไรไปบอกองค์ดำมึงไง
เดี๋ยวมาได้ใช่
<laughs> มานอนนำเป็นหมู่เด้อมื้อแลง
ของไหน
นี่โอ้แฉะแฉะมันลอยไปจับมัน
แรงวะ เครื่องนี้เด้อนอนเป็นหมู่
<laughs>
โอ้เมียตัวเนาะ
โอ้มื้อละเมาดิ
เออมือละเมาเนาะ
สิบ่เบิดสางซะบ่
แปดร้อยสิ
เออแปดร้อยสิบ่เบิดเลยบ่
เออเมาเดียวเนี่ย
บู๊ย
เขาบ่ได้บอกราคาแบบ บ่บอกแต่ภาษาคือ เขาบ่ได้บอกว่า
มือละเมาเว้ย
ห้าแล้วหาร้อย
เออถูกเลยห้าร้อยเองไหนเอ็ม
บ่ได้บอก
ไปตกลงราคาเขาก่อนเด้อ อย่าไปซื้อปานนันเด้อกับหมู่นี่
ข่อยบ่บ่ว่าน้ำเด้อข่อยบ่ว่าน้ำเด้อคนเขาข่อย
แต่ว่าซื้อบ่ซื้อแล้วหมู่บ้านซื้อปลาเจ็ดร้อยเศร้าจ่ายเจ็ดร้อยวะ
เออ
นั่น
เดี๋ยวนี้ว่าที่หน้ามีวันใจไม่กินร้อยกับพ่อว่า
งานเขาดิ
น้ำแข็ง
อันตรายเด้อเจ้าดีเด้อต้องถามว่า เขาว่าเท่าไหร่ล่ะว่า แปดร้อยหรือว่าเท่าไหร่ก็ว่า พี่กายเขาจ้างผู้ใดก่อสาหินพันสองบ่
อันนี้มัน
เออพอดีกำลังพันสองเด้พี่กาย
เอาเราได้เบิดเลยบ่
ฮะ
ได้พันสองเบิดเลยบ่
ได้พันสอง
เต็มเลยบ่
ก็ล่ะเนาะ
หมุดหาย
จ่ายพันเอ็ดเป็นห้องพันสามล่ะเพิ่นว่าที่ตัวบ่พันห้าว่า
นั่นเดียวเดียวหาเกียรร้อยบ่ได้เด้สิได้หยังวะ
จางเงยมันเงยหน่อยเด้อ
บ่หน่วยหน่อยเด้น่ะ
เอ้ยมีสองหน่วยต่อกันเนาะ
ไป
นี่เด้
เออ
นั่นเดียว
มันบอกตะวันสาสางให้สางให้เด้อมาแรกถูกสางนี่ต่อเลยเพิ่นว่า บอกซ้ำอีกไหมบ่บอกราคา
มันบอกราคาจะไปเอาเด้อแปดร้อยบ่คุ้มเจ้าเด้ ลูกค้าเราเอาน่ะถามบอกกินยังลูกค้าเราเอาพันเอ็ดเด้พี่กายย่างบ่ได้ต้องไปแค่พันหนึ่ง พันหนึ่ง ห้องพันสองที่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถุงหน่อยเดี๋ยว
โอ้ย
เนี่ยสูเรามาสูเราว่าเอาพันหนึ่งว่าวันนี้เราว่า
เออเอาพันหนึ่ง
อืม
ห้องพันเอ็ดจะไปเอาแปดร้อยเขาสิให้เจ้าอันหกร้อยแล้ว
เอา
เจ้าไปห้องน้อยปานนั้น
เนาะ
ในห้องน้อยดอกก็ว่าแปดร้อยถ้าเป็นว่าแปดร้อยเพียงปวดก็บ่สูบว่า
เออ
เฮ้ย
แต่มันก็ว่า
อย่าบอกอย่าบอกก็ยากแปดร้อยแปดร้อยบ่ได้เกี่ยว
นั่นน่ะ บอกเขามาเลยว่า พันหนึ่งเด้อนี่มันหน่วยใหญ่แห้งว่าซั่น
ถ้ามายามมื้อแลงว่าแปดร้อยว่าได้น้อยกับปลาเขาใหญ่จักสามสี่ตัวก็เอาดอก
อืม
<laughs> ตัวใหญ่กูได้สารสิเอาไปขายเอาดอก
อ๋อเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับ นอนลอยเอาเลยแหมไปเฮียง ลอยลอยจับปลาเลยแหม อันนั้นยืนหรือนั่งอะน่ะ ฮะ
ก็เกิดเรียกหานี่ว่าเจ้า
<laughs> ยืนหรือนั่งอั่น โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบไปเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืม กดไลค์กด ปักตะไคร้ ให้ช่องเด็กวัด กระบะสวยๆเด็กวัดครับ
ผมว่าสิปลาผมยังไม่ได้ไปนี่
ข้อยสิเอาเจ้าไปลง YouTube